MACO Sharing Podcast อัปเดตเทรนด์การตลาดทั่วโลกใน ห้า นาที
กลับมาพบกันทุกเช้าวันพฤหัสนะคะ กับ MACO Sharing Podcast อี พี ที่ เจ็ดสิบ นี้มากันที่ Insight จากผลสำรวจพฤติกรรมผู้บริโภคใน สิบสอง ประเทศ จากกลุ่มประเทศเอเชียแปซิฟิกในช่วงมหกรรมการช้อปปิ้งอย่าง Mega Sale นั่นเองค่ะ แบบสำรวจนี้นะคะ พิเศษมากๆตรงที่เราได้มาจากเว็บไซต์ Digicon Asia ผู้เชี่ยวชาญด้านสื่อและการวิเคราะห์ข้อมูลที่เขาได้ไปทำการสำรวจกับกลุ่มผู้บริโภค อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปจำนวนกว่า หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า คนเกี่ยวกับพฤติกรรมและทัศนคติในการช้อปปิ้งช่วงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาค่ะ ซึ่ง สิบสอง ประเทศนะคะ ก็จะรวมไปถึงประเทศออสเตรเลีย ฮ่องกง อินโดนีเซีย ญี่ปุ่น ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย ปากีสถาน สิงคโปร์ เกาหลีใต้ ไต้หวัน เวียดนาม และประเทศไทยนั่นเองค่ะ โดยได้ค้นพบนะคะว่าพฤติกรรมการช้อปปิ้งออนไลน์เนี่ยได้รับผลกระทบอย่างมาก ตลอดทั้งปีจากการระบาดใหญ่โควิดที่ผ่านมานะคะ อ้างอิงจากผู้ตอบแบบสอบถามบนมือถือ ที่พบว่า หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยระบุว่าพวกเขาได้ค้นพบผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ผ่านโทรศัพท์มือถือของตนเองนั่นเอง และนอกจากนี้นะคะ ยังค้นพบแนวโน้ม ห้า ประการเกี่ยวกับลักษณะการช้อปปิ้งของผู้บริโภคช่วง e-commerce Mega Sale ที่น่าสนใจอีกด้วยล่ะค่ะ สำหรับธุรกิจไหนที่มีแพลนจะจัดโปรโมชั่นช่วงสิ้นปี บอกเลยนะคะว่าไม่ควรพลาดที่จะไปรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะก็คือเทศกาล Mega Sale ครั้งยิ่งใหญ่นั้นเนี่ยช่วยกระตุ้นการค้นพบ แล้วก็การตัดสินใจซื้อผลิตภัณฑ์ใหม่ๆให้กับผู้บริโภคนะคะ ซึ่งจากผลสำรวจเนี่ยพบว่า เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของนักช็อปจะมองหาสินค้าในช่วงสิ้นปี แล้วก็มีแนวโน้มที่พวกเขาต้องการทดลองใช้แบรนด์ใหม่ๆนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในหมวดหมู่เครื่องแต่งกายและแฟชั่น สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ อาหาร สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ และเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะนอกจากนี้นะคะ กว่า หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของนักช็อปช่วงสิ้นปีระบุว่าพวกเขาเนี่ยรู้สึกสนุกไปกับการค้นพบสินค้าที่พวกเขาเนี่ยไม่เคยได้มองหามันตั้งแต่แรกเลยล่ะค่ะ นอกจากนี้นะคะ เขาก็ยังบอกอีกว่ามหกรรมการลดราคาครั้งยิ่งใหญ่อย่าง Mega Sale เนี่ยได้เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการจับจ่ายใช้สอยของผู้บริโภคไปตลอดเลย โดยพบว่าในกลุ่มประเทศเอเชียแปซิฟิกเนี่ยที่เขาได้เข้าการสำรวจในครั้งนี้ ค้นพบนะคะว่าวันที่ได้รับความยอดนิยมในการที่คนเข้าร่วมโปรโมชั่นมากที่สุดก็คือ สิบสอง สิบสอง สิบเอ็ด สิบเอ็ด นั่นเอง โดย สิบสอง สิบสอง เนี่ยคิดเป็น เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วน สิบเอ็ด สิบเอ็ด คิดเป็น เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โดยหมวดหมู่สินค้านะคะที่ได้รับความนิยมในเทศกาล สิบสอง สิบสอง ก็คือเครื่องแต่งกายและแฟชั่น คิดเป็น สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และสุขภาพและความงามอีก ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะสำหรับ สิบเอ็ด สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยอดขายนะคะ ก็หันเหไปในทิศทางเดียวกันก็คือเครื่องแต่งกายและแฟชั่น สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ และแตกต่างกันตรงที่ สิบเอ็ด สิบเอ็ด เนี่ยจะเป็นที่หมวดหมู่อาหารที่ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และสิ่งที่น่าสนใจที่ค้นพบอีกอย่างก็คือ Gen Z และ Millennial นะคะ ช้อปปิ้งมากขึ้นบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียค่ะ โดยพบว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ตอบแบบสอบถามนะคะ จะค้นพบและก็ซื้อสินค้าบนแพลตฟอร์มโซเชียล โดยคิดเป็น Gen Z และ Millennial ที่ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะนอกจากนี้ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของนักช็อปบนโซเชียลค้นพบว่าขณะการช้อปปิ้งออนไลน์พวกเขามีแนวโน้มที่จะซื้อสินค้าบนมือถือมากกว่า หนึ่งจุดสาม เท่าเมื่อเทียบกับกลุ่มนักช็อปที่ไม่ได้ใช้งานโซเชียลมีเดียค่ะ รวมทั้ง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของนักช็อปบนโซเชียลเนี่ยบอกว่าเขาจะซื้อผลิตภัณฑ์ที่พวกเขาค้นพบผ่านโฆษณาที่ปรับให้เหมาะกับแต่ละบุคคลนั่นเอง และอีก หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะก็บอกว่าพวกเขามีแนวโน้มมากเลยที่จะไว้วางใจแบรนด์นะคะที่เป็น partnership กับอินฟลูเอนเซอร์ที่มีความน่าเชื่อถืออีกด้วยล่ะค่ะ และประเด็นที่สี่ที่พวกเขาค้นพบนะคะก็คือการดื่มด่ำกับประสบการณ์ที่สนุกสนานนั้นมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจซื้อของผู้บริโภคเป็นอย่างมากนะคะ เห็นได้จาก เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของผู้ตอบแบบสอบถามระบุว่าโซเชียลมีเดียเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยที่ทำให้เขาเนี่ยค้นพบผลิตภัณฑ์ผ่านการเชื่อมต่อแล้วก็คำแนะนำส่วนตัวโดยแบ่งเป็นเนื้อหาประเภท sponsored content กับเนื้อหาวิดีโอค่ะนอกจากนี้นะคะ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของนักช็อปบนโซเชียลเนี่ยเขาได้ดูแล้วก็เปิดรับกิจกรรมการช้อปปิ้งแบบไลฟ์สดทางออนไลน์อีกด้วยค่ะ อีก แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ พบว่าเทคโนโลยี เอ อาร์ เนี่ยมีอิทธิพลอย่างมากต่อพวกเขาเลยในการตัดสินใจซื้อสินค้าค่ะ และสุดท้ายเลยนะคะ พวกเขาค้นพบความน่าสนใจของการช้อปปิ้งแบบข้ามพรมแดนนั่นเอง ที่พบว่า ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของผู้ตอบแบบสอบถามนะคะ ในประเทศเอเชียแปซิฟิกเนี่ยมีพฤติกรรมการช้อปปิ้งแบบข้ามพรมแดน หรือว่าเรียกกันว่าซื้อสินค้ากันข้ามประเทศไปเลยนะคะ โดย สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ของคนที่ตอบแบบสอบถามเขาบอกว่าเขาเนี่ยซื้อของเร็วขึ้น ก็คือซื้อก่อนที่จะถึงเดือนธันวาหรือว่าซื้อตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนั่นเอง เนื่องจากว่ามันเป็นการซื้อแบบข้ามประเทศนะคะ ก็อาจจะมีระยะเวลาในการจัดส่งนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ที่ซื้อของแบบข้ามพรมแดนเนี่ย เขาจะส่งข้อความหาธุรกิจนะคะ หรือว่าแบรนด์ต่างๆเนี่ย เมื่อถึงเวลาสิ้นปี ซึ่งเหตุผลหลักก็คือที่เขาทำเช่นนี้ เพราะว่าความสะดวกแล้วก็ต้องการตอบสนองในทันทีนะคะ จากการสื่อสารกับตัวบุคคลแบบเรียลไทม์ค่ะ และนักช็อปข้ามพรมแดนเหล่านี้นะคะ ก็ได้ให้คะแนนในเรื่องของคุณค่าของแบรนด์เนี่ยคิดเป็น สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็การดำเนินธุรกิจที่มีจริยธรรม หรือว่าการค้าอย่างเป็นธรรมเนี่ยที่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ และเรื่องของความยั่งยืนอีก สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ สิ่งที่กล่าวมาก็คือเป็นสิ่งที่พวกเขาเนี่ย คิดว่ามีความสำคัญต่อลูกค้าหรือว่าผู้บริโภคเป็นพิเศษนั่นเองค่ะ โดยคุณแดนนะคะ รองประธานเอเชียแปซิฟิกของ Meta หรือว่าผู้ที่ทำการสำรวจในครั้งนี้นะคะ เขาก็ได้กล่าวว่าแบรนด์เนี่ยจำเป็นที่จะต้องเริ่มสร้างเพื่อการค้นพบนะคะ ทำให้ลูกค้าเนี่ยได้ค้นพบสินค้าอย่างล่วงหน้านะคะ ก่อนที่จะถึงช่วงของ Mega Sale Day นะคะ โดยแบรนด์จะต้องให้ความสำคัญไปยังพื้นที่ที่ผู้บริโภคหรือว่ากลุ่มเป้าหมายของพวกเขาอยู่นั่นเอง และสุดท้ายนี้แบรนด์ต่างๆจำเป็นจะต้องให้ความสำคัญกับเรื่องของโซเชียลมีเดียแล้วก็มือถือเป็นอย่างแรกเลย เพื่อสร้างประสบการณ์ที่สมจริงมากยิ่งขึ้น เราก็สามารถนำในเรื่องของเทคโนโลยี เอ อาร์ หรือว่าการช้อปปิ้งแบบไลฟ์สด รวมถึงเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ที่มีความน่าเชื่อถือนะคะ เข้ามาทำแคมเปญหรือว่าโปรโมชั่นร่วมกับแบรนด์ได้ในช่วง Mega Sale นะคะ นอกจากนี้เนี่ยแบรนด์ยังจะต้องหาวิธีนะคะในการสร้างสรรค์ในเรื่องของการสื่อสารอย่างมีคุณค่านะคะ สอดคล้องตามวัตถุประสงค์ของแบรนด์อีกด้วยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอลาไปก่อนหวังว่าคุณผู้ฟังเนี่ยก็จะได้รับเคล็ดลับหรือว่าไอเดียนะคะสำหรับทำ Mega Sale ในภายในสิ้นปีนี้อย่างแน่นอนนะคะ อาทิตย์หน้าเนี่ยจะเป็นเรื่องของอะไรรับรองได้อย่างแน่นอนนะคะ ว่าน่าสนใจแน่ๆ กดติดตามกันเอาไว้ได้เลยกับ MACO Sharing Podcast แล้วกลับมาพบกันใหม่ทุกเช้าวันพฤหัสนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ